สตีซี่เป็นสาวสุดฮอตที่สุดในโรงเรียนตอนนี้ดูเพื่อนที่รอบล้อมเธอสิใช่แล้วล่ะฉันสวยที่สุดอะ อุ้ยอยากจะถ่ายรูปกับเธอจังเลยอะได้ นางเงือกวี ทำไมคนเดินผ่านไปผ่านมาถึงไม่เห็นเธอเลยนั่นน่ะ แล้วพวกเธอก็ถ่ายรูปเสร็จสักทีนานมากเวอร์ ได้เวลาไปแล้ว Let's go ฮะอะไรอ่ะ นี่พวกเธอจะรีบไปไหนกันนะฮะ นางเงือกตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว ว้าวจะต้องได้ไลค์เยอะแน่ๆเลยเราอะ มัสเมลโล่หน่อยมะ พวกเธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไง ขอบใจมากนะจ๊ะโอ้ไม่นะแม่เจ้านางเงือกตัวจริงอยู่นี่ไง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่สนใจนางเงือกที่ทำจากกระดาษแข็งนั่นหรอกนะจ๊ะ นี่จะทำอะไรอยู่เนี่ยนี่พวกเธอไม่คิดจะสนใจฉันบ้างหรือไง เรามีนางเงือกตัวจริงอยู่ที่นี่แล้วไงไปซะเถอะไป เอ้ยไม่จริงนะ ในห้องเรียน ไฟเฟอร์เจ้าหญิงบนผนังนั่นเงินเธอหมดเลยเหรอโอ้โหสวยแล้วก็รวยมากเอาน้ำ pink amethyst มาสิอาหารเช้าเลิศอ่ะ ทีนี้ก็เตรียมตัว เอาเลยนะมาจ้า ขณะที่ผ้าห่มเป็นหยุยกระดาษโอ้โฉยเธอจนจริงอะไรจริงแฟนต้าค้างคืนเหรอ ส่วนนั่นแครี่พร้อมนอนแช่อ่างสบายๆเลยเลยนะช่างเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่พิเศษจริงๆอะ เทน้ำแปลงร่างเป็นนางเงือกจ้า อ้อม ว้าววิเศษเลย ยาสีฟันวิเศษครับ ใช่ มันทำมาจากเพชรอะนะเธอดูน่าทึ่งมากอะในทางตรงกันข้ามมาดูกันว่านางเงือกน้อยต้องเตรียมตัวยังไง กลิ่นหอมฉุยเลยอะ แปลงร่างเรียบร้อยแล้วค่ะซิส หางก็มา เฮ้ยไม่น่าพึงใจซะเลย เอาไงคะคุณแม่หอปาร์ตี้จะเริ่ม6 โมงแล้วเนี่ยแต่หางยังเปียกอยู่เลยอะถูกแล้วค่ะคือเราไปแบบนี้เหม็นคาวปลากันพอดีอะโถเอ๋ยรู้เร็วเข้าสิฉันไม่อยากไปสายหรอกนะ เฮ้ยนี่จะไปทันไหมเนี่ยอีกแค่30 นาทีเองอะ yes ในที่สุดขาสวยว่าวังอะเฮ้ยเอาซะเมื่อยเลย เอาล่ะแต่งตัวเป๊ะงั้นไปได้ ยืยพวกเด็กโขงมาจับกลุ่มฉีดน้ำแถวหน้าบ้านอีกแล้วทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยเนี่ยทำไงดีอ่ะอุตส่าห์ใดจนแห้งแล้วเชียวถ้าเปียกอีกคงสวยแง่ ทำไงดีเนี่ยอ๋อรู้แล้วอ้าวคุณแม่ไปไหนแล้วล่ะคะเนี่ยนี่เธอดูคัพเค้กสิหาน่ากินเป็นบ้า อร่อยเนอะ ลองกดดูสิ <gasps> เจ๋งไปเลยนี่ผู้บรรยายฉันก็อยากกินเค้กเหมือนกันน่ะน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 ะ สาวๆแป๊บหนึ่งสิอย่าใจร้อนน่ะ กินฟรีดีจังเลยใช่ เย้ยเย้ย คุณแม่ โทษทีนะจ๊ะเด็กโขงทั้งหลายจะต้องไปแล้วนะ ไปปาร์ตี้กันเลยเย้ยฮะเย้ยเค้ก ขอโทษนะจ๊ะเด็กๆเย้ยเละเลยอ่ะ ว่าไงเอลซ่า ก็แล้วคุณเป็นใครอ่ะ คือฉันมาจีบแม่เธอน่ะ อ๋อรู้ละเดี๋ยวมาก็แล้วกันนะนี่ปลูกหนวดเพื่อการนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ปลูกมา3 เดือนเลย แม่คะแม่คือลุงหนวดมาหานะคะคือหน้าตาไม่ดีมีหนวดจำได้ไหมโอ้ตายแล้วฉันลืมนัดเดทไปได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยทำไงดีอะทำไมอะก็ดูสิอ๋อคิดออกแล้ว แบบนี้จะเป็นไงคะเหมือนนะ เหมือนจ้ะแต่แม่น่ะสวยกว่าอันนี้แว่นนะ ยังไงก็อย่าให้ลุงหนวดกลับบ้านไปก่อน ไปได้แล้วไป ไงจ้าคุณหนวด ว้าวดูสวยสมวัยจริงๆนะครับเนี่ยแหมนึกว่าจะแย่กว่าภาพซะอีกอะ จะเชิญนั่งก่อนนะคะอ๋อมีดอกไม้ candy ด้วยเหรอ เชื่อลุงหนวดนี่นายเป็นปลาเหรอคือฉันเป็นมนุษย์เงือกโทษทีเธอรับได้ไหมงั้นเหรอแป๊บหนึ่งนะ โอ้นี่คุณก็เป็นเหมือนกันเหรอสมแล้วที่เราเกิดมาเป็นคู่รักกันนะคะคริสหนวด น่าเบื่อจริงๆเลย ก็คนมันรวยใช่ไม่ได้นะ <laughs> อะไรอะ รีโมทของฉันเองลองใช้ดูสิ ว้าวประตูลับเชื่อมไปที่ไหนกันล่ะเนี่ย มาดูกันเลย เอาเลยนะฮึบ <gasps> เจ๋ง ถึงขั้นมีสระว่ายน้ำส่วนตัวไม่เห็นจะเหมือนคุกเลย <laughs> สวรรค์บนดินชัดๆว้าวเลิศอะ ไหนลองดูสิว่าห้องฉันมีอะไรบ้างอะเฮ้ยมีจริงๆด้วย step แรกต้องเอาเตียงออกไปก่อน แล้วก็เปิดฝา <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นอะมันจะพาเราไปที่ไหนกันนะ โดนเลย เย้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย นี่มันกองขยะนี่นา โธ่ ของมาส่งครับ ของฉันเองแหละ ให้แกดูดีเชียวนะเนี่ย จะเปิดแล้วเด้ออยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร เย้ โอ้โหหางใหม่สุดปัง ชุดสีแดงเหมาะกับเธอจริงๆเลยนะแมรี่ หอยังมีสีม่วงแดงวิบวับอีกด้วยอ่ะ เย้สีเขียวเจ้าหญิงแอเรียล มีเสื้อผ้าหลากสีจะได้เลือกใส่เพียบเลย ตู้เสื้อผ้าของจริงเลยนะเนี่ย แต่ละสีนี่แบบว่าสวยที่สุดในโลก จะทำอะไรเนี่ยเล่นกับหนุ่มบาร์บี้เงือกเนี่ยสนุกจังเลยไปเลย ว้าว เฮ้ยจะทำอะไรกับหางบาร์บี้น่ะ อย่างกับใช้เวทมนต์กลายเป็นหางจริงด้วยอะ หางสีฟ้าสุด perfect ลองใส่เลย เป๊ะปังอลังเวอร์ โอ้โอ้โอ้ไม่ มันหดแล้วอ่ะ ช่วยด้วยฮะรอเดี๋ยวนะฉันจะไปช่วยเธอเองเร็วดึงออก เฮ้ย ออกแล้ว โหหางปลิวไปอยู่โน่นเลยอ่ะเราจะมองอะไรไม่เห็นเลยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันล่ะฟะเนี่ย มาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ข้าวกลางวันจะมา น่ารักมาก ขอบคุณนะแซนด์วิชแบบอร่อยมากเลยอ่ะ แครี่ ฉันให้เธอได้มากกว่าอย่างนั้นเป็นร้อยเท่าเชียวนะ โทษทีเคที่เคทสายเปย์ตัวจริงเลย โอ้โห อมงม งม จะทำยังไงดีล่ะเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก คุณพระช่วยพวกเธอ ภาพ10 ปีต่อมา จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาดไป มีสาวๆรออะไรอยู่อะ ว้าวคุ้มค่าที่รอคอย แล้วของเธอโดนนะหน้าตาบ้านๆขอบใจนะ ยังไงก็ดูน่าอร่อย แต่ไม่เห็นจะเท่าของยายนั่นเลย ทานให้อร่อยนะ ฟิน ฟุด มากกี้เป็นไงบ้างพวก เย้ยนางเงือกสาวจะรู้สึกยังไงและเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นญาติสนิทของเรา เคทคิดสิ ฉลาด ก็สลับกันเลยสิจ๊ะ ปลอดภัยแล้วนะจ๊ะคุณปลาคล้ายกันอยู่นะแม่แต่กลัวอย่างเดียวกลัวมากจะรู้ว่าปลาในจานไม่ใช่ตัวจริง โอ้เชฟไม่รู้จริงๆเขาว่ามันมาได้ยังไง โทเจส ลุย คุณหมอเคสนางเงือกคนแรกที่เป็นคุณหมอ เริ่ม CPR ได้ เขากำลังจะตายแล้ว เร็วเขาต้องการน้ำ เอาเลยเชด ขณะที่คุณมากำลังบ่นทางร้านเสร็จสาวๆก็ช่วยชีวิตป่าได้แล้วจ้า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ที่เพิ่ง เกิด คุณพระ โธ่ ไงพวก นี่มานี่สิ อยากได้อะไรครับ รีบปล่อยฉันออกไปทีเดี๋ยวฉันจะให้เงินนายเอง ไม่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  เดี๋ยวก่อนยังมีอีกนะใช้ขนมหมดนี่เลยอ่ะ ไม่ อ๋อไอเดียบรรเจิดมากฉันจะต้องออกไปพูดเลย เฮ้ยเธอจะทำอะไรกับคิทแคทนั่นน่ะอ๋อเข้าใจแล้วนี่เธอจะปั๊มกุญแจสินะอย่างเทพอ่ะว้าวหาที่ดีที่สุดคือกินช็อกโกแลตให้เป็นทรงกุญแจ อร่อยได้เวลาเจ้าลูกกุญแจของฉันแล้วเร็วเข้าก่อนที่พี่ไก่จะจับได้นะเฮ้ยบอกว่าไม่ไง ยังมีอีกนะคราวนี้มาเป็นสมบัติทั้งหีบเลย <laughs> ถ้าจะปฏิเสธจริงๆเหรอ เฮ้ยเรื่องมือเข้าโจเล่เฮ้ยเป็นอิสระแล้ว ให้โดดหนีไปเลย โอเค เอาไปเลยบ๊ายบาย เฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยจะแก้ตัวกับบอสได้ไงเนี่ย โดนไล่ออกแง ดูเหมือนว่าทั้งสองถ้าจะตกหลุมรักหนุ่มคนนี้ซะแล้ว สาวไฮโซชอบมาก สาวยากจนเองก็ด้วยจ้ะ คุณพระล้อเลือกได้ก็เงี้ยแหละนะ ฉันต้องเป็นฝ่ายเดิมเกมสิยะซออมยหอเลยค่ะฮะเย้ยใช้ทริคพิเศษเหรอ สวยอย่างกับซูเปอร์สตาร์จะเอาอะไรไปสู้กันล่ะเนี่ยคิดสิ สถานการณ์ตึงเครียดสุดๆเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะยังจะไปปลอบยายนั่นอีกเหรอ เขาพยายามทำทุกวิถีทางให้เธอหน้าบึ้งแล้วก็รู้สึกดีขึ้นอ่ะโถแครี่แพ้อย่างราบคาบเลยเราไม่ต้องห่วงนะในโลกนี้ยังมีผู้ชายอีกเยอะเลยว่าไง ว้าวผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยวันนี้มีเดทแล้วเราเตรียมตัวดีกว่า สุภาพบุรุษตัวจริงอ่ะเธอต้องชอบแน่ๆเลยมาแล้วค่ะ <gasps> ปังมากแม่ ฮะ แครี่ ฉันก็มาหาผู้เหมือนกัน เป็นไงล่ะกลับไปเป็นสาวบ้านๆธรรมดาธรรมดา เศร้าเลยอ่ะ เธอไม่ใช่เงือกสาวไฮโซนี่ไม่แต่รู้ไหมฉันเอง งั้นเดทกันให้สนุกนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมกันนะ เราปล่อยคลิปออกมาตลอดเลยอย่าลืมกดซับแล้วกดกระดิ่งกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคิดถึงอ่ะแล้วเจอกันใหม่จากRATATAบ๊ายบาย